Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday นะจ๊ะน้องกี้
ขอบคุณนะคะ
Happy Birthday นะกี้ พิมขอให้กี้มีความสุขมากๆนะ เกือบไม่ได้เซอร์ไพรส์แล้ว
ก็จริง วันเกิดเกือบเป็นวันตุย <laughs> ล้อเล่น <laughs> ขอบคุณนะพิมพ์ เค้กน่ากินมากเลย แล้วไหนของขวัญล่ะ
อ๋อ โอเค แป๊บนึงนะ
นี่ แกะเลยกี้
แกะเลยแกะเลยแกะเลย หวังว่ากี้จะชอบนะ
เอ๊ะนี่ พิมพ์ทำเองเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ กี้ไม่ชอบเหรอ นี่พิมพ์ออกแบบโดยมีกี้เป็นเล็บเลยนะ
ชอบสิ เอเลี่ยนตัวเนี้ยน่ารักจะตาย
หมูไม่ใช่เอเลี่ยน
ชอบหมูตัวนี้มาก หมูตัวเนี้ย เป็นของขวัญที่เราชอบที่สุดแล้ว ขอบคุณนะพิมพ์
นี่ มีชื่อด้วยนะ พิมพ์ตั้งชื่อว่าหมูหยอง
ชื่อก็น่ารัก หน้าตาก็น่ารัก <laughs>
กินเค้กกันดีกว่า เอาไว้ ตอนพิมพ์ไปอังกฤษอ่ะ กี้จะได้นอนกอดหมูหยองแล้วก็คิดถึงพิมพ์
พิ พิมพ์จะไปอังกฤษอีกแล้วเหรอ
อืม ครั้งนี้พ่อให้ไปตั้งสองเดือนแน่
อืมสองเดือนเลยเหรอ
อืม ครั้งนี้พ่ออยากให้อยู่นานขึ้นอ่ะ
อืม งี้ เราก็ไม่ได้เจอพิมพ์ตั้งสองเดือนเลยสิ